เอาหมามาก่อน
หนูรักด้วย มาเลย
รักด้วยได้ไหม
มีผม
อาเม
และที่สำคัญก็คือมีลูกผมและ ลูกเขยลูกเขย
เติมน้ำไปนะ สอง
ไอ้บอสไอ้บอส จมน้ำตายไปเลย
ดึงแรงมากเพราะว่าน้ำพัดเราแรงมาก
ดึงช่วยบอสด่วนๆเลย
ไม่
ไม่จริงๆหรือเปล่า อะไรนะบอสอุ้ยอะไรคนในคนกันเอง ก็เรียกเป็นลูกเขย ไอ้โดน ลุยปฏิบัติการไป ใช่ช่วยกัน
ชาติหน้าชาตินี้ชาติไหนอย่ามาเจอหนูเลย
แต่ว่ารักบอสด้วยเพราะว่าบอสเป็นลูกเขย
ผมอะรักพี่เดย์มากกว่าคู่จิ้นมากกว่าอะไรเลยแต่ผมจะแต่แต่ผมจะแต่ ติดเล่นอย่างเงี้ยเขาคิดนะเพราะแบบ แทบจะไม่รู้จักหนูด้วยซ้ำจนผมไปแนะนำให้รู้จักแต่หนูนี่สิ
ก็ไม่ได้ชอบ
ใครมันจะไปบอก
แต่การกระทำน่ะสิหนึ่งปฏิบัติกับพื้นอย่างนึงแต่ปฏิบัติกับบอสอย่างหนึ่งแล้วก็ทำเป็นเสียงทำเป็นนู่นเป็นนี่มีมีโอกาสชอบไหม
ไม่ ให้มองหน้าด้วย
มามองไปอ่ะ
ดูเลี้ยงไง
ม่วงโอ้ตั้งแต่มีแฟนนี่หน้าใสปิ๊งปังเลย
เป็นแฟน
น้ำเงินไม่บอก
อ๋อ เฮ้ย เรื่อยๆก็ได้
บอส
มาแล้ว
เปิดหูฟังเปิดหูฟัง
เปิดหูฟังด้วยทำไมช่วงนี้ดูสวยจังนะ
ทำลูก ทำไมช่วงนี้สวยจัง
ไปไปนิดนึงขอบคุณนะ